สวัสดีค่ะ ค่ะ พบกับ ผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ ค่ะ วันนี้ ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ การลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่อายุ 60 ปีแล้วค่ะ ยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุต้องทำอย่างไร ซึ่งมีคำถามหนึ่งค่ะ ส่งมาหา ผอ.น้อย ท่านบอกว่าท่านเกิดปี พ.ศ. 2507 เกิดปี พ.ศ. 2507 ยังไม่ลงทะเบียนผู้สูงอายุเลยไม่สะดวก เพราะว่าทะเบียนบ้านมีชื่อและภูมิลำเนาที่อยู่ต่างจังหวัด แต่ตัวท่านเองไปมาทำงานที่กรุงเทพมหานครจะทำอย่างไรค่ะ ก็ไปฟังกันให้ชัดๆ กันเลยนะคะ ค่ะ สำหรับท่านที่อายุ 60 ปีขึ้นแล้ว เกิด พ.ศ. 2507 ค่ะ ท่านไม่สะดวกที่จะไปขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุ ณ ภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านค่ะ ต้องทำอย่างไรค่ะ สำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะ ท่านสามารถที่จะใช้หนังสือมอบอำนาจนะคะ ไม่สะดวกไปด้วยตนเอง ให้ใช้หนังสือมอบอำนาจ หนังสือมอบอำนาจค่ะ จะโหลดจากอินเทอร์เน็ต หรือจะซื้อที่ร้านเครื่องเขียนแบบพิมพ์ก็ได้นะคะ เป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปนะคะ ลงรายละเอียดมอบให้ใครก็ได้ที่อยู่ทางบ้านที่สะดวกไปลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านได้ค่ะ กรอกข้อมูลลงรายละเอียดนะคะ การลงนามตรงผู้มอบอำนาจ ในส่วนของผู้รับมอบอำนาจให้ญาติพี่น้องค่ะ หรือใครก็ได้ที่สะดวกที่อยู่ ณ ภูมิลำเนา ลงนามตรงผู้รับมอบอำนาจตอนที่ท่านจัดส่งไปรษณีย์ไปถึงนะคะ ค่ะ เอกสารหลักฐาน เอกสารหลักฐานที่ท่านจะแนบไปพร้อมหนังสือมอบอำนาจค่ะ ก็เป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารของท่านเองนะคะ ค่ะ ก็ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหว รับรองเอกสารทุกฉบับค่ะ ให้เหมือนกับที่ท่านลงนามในตัวผู้มอบอำนาจนะคะ สำหรับในส่วนของหนังสือมอบอำนาจค่ะ ก็ข้อความที่ท่านจะลงในรายละเอียดก็คือให้เป็นผู้มีอำนาจจัดการ ค่ะ มอบอำนาจให้กับผู้รับมอบอำนาจ ให้เป็นผู้มีอำนาจจัดการลงทะเบียนผู้สูงอายุ ตลอดจนให้ถ้อยคำต่างๆ ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แทนข้าพเจ้าจนเสร็จการค่ะ ก็รวบรวมส่งไปรษณีย์พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารที่มีการเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะ รวบรวมส่งไปรษณีย์ไปให้กับผู้รับมอบอำนาจที่อยู่ทางบ้านที่สะดวกที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านนะคะ ใช้เวลาลงไม่นานสำหรับลงทะเบียนผู้สูงอายุค่ะ ท่านก็จะไม่เสียสิทธิ์ อายุ 60 ปีขึ้นไปแล้วนะคะ เกิด พ.ศ. 2507 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในเดือนไหนค่ะ ลงทะเบียนผู้สูงอายุในเดือนไหน เดือนถัดไปค่ะ ก็ท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตามระเบียบกันเลยนะคะ สำหรับระเบียบใหม่ล่าสุด ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา กับท่านที่อายุ 60 ปีขึ้นแล้ว ไปลงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยที่ไม่ต้องรอเหมือนระเบียบเดิมนะคะ ระเบียบใหม่นี้จะเอื้อประโยชน์ค่ะ 60 ปีขึ้นไปแล้ว ลงเดือนไหน เดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะ ก็คงจะชัดเจนนะคะ สำหรับท่านที่สอบถาม ผอ.น้อยเข้ามา เกิด พ.ศ. 2507 ค่ะ ไม่สะดวกไปลงด้วยตนเองค่ะ ไม่สะดวกไปลงด้วยตนเองค่ะ ใช้หนังสือมอบอำนาจนะคะ ค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา หรือท่านใดที่จะสอบถาม ผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหน ปี พ.ศ. ไหนเป็นต้นไปค่ะ ก็ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตาม ผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ. น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ